มาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต้นทุน0 บาทกันครับ เก็บใบทองหลางน้ำมาทำอะไร พอจะเดาออกกันหรือยังครับ วันนี้เราจะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลางกันนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้มีชื่อว่า Rhodobacter capsulatus นะครับ เริ่มจากใบทองหลางนะครับ เราจะใช้อย่างนี้นะครับ1ก้านอย่างนี้จำนวนประมาณ 25 ก้านนะครับ จากนั้นให้นำมาฉีกหรือตัดนะครับ ให้มีขนาดเล็กลงนะครับ เพื่อจะได้ย่อยสลายไวขึ้นนะครับ ข้อดีของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลางน้ำนะครับ 1 คือเรื่องกลิ่นนะครับ จะไม่แรงเท่าจุลินทรีย์ที่เราทำจากไข่และก็กะปินะครับ 2 ก็คือเรื่องต้นทุนนะครับ เพราะเราไม่ต้องใช้ไข่และก็วัสดุอื่นๆในการทำนะครับ 3 ก็คือเรื่องธาตุอาหารนะครับ ทองหลางน้ำเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับทำให้เราได้ไนโตรเจนจากใบทองหลางน้ำด้วย แล้วก็ยังมีผลในการไล่แมลงด้วยนะครับ ได้มาแล้วนะครับนำใบทองหลางที่ได้ทำการตัดไว้ใส่ลงไปในขวดน้ำที่ได้เตรียมมานะครับ จากนั้นเราจะเติมหัวเชื้อลงไปครับ ผมจะใส่หัวเชื้อประมาณ 150 มิลลิลิตรนะครับ ใส่ลงไปเลย ขั้นตอนต่อไปเติมน้ำนะครับ จากนั้นให้เอาไปวางไว้นะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะครับ คือการหาที่วาง เพราะว่าผมได้ทำการทดลองมาแล้วนะครับ ถ้าไม่ถูกที่เนี่ยไม่แดงแน่นอนครับ ที่วางที่เหมาะสมเลยนะครับ คือต้องเป็นที่โดนแดดนะครับ ตอนเช้านะครับ ช่วงเช้าถึงสาย แต่ช่วงบ่ายเนี่ยไม่ต้องโดนนะครับ เพราะว่าร้อนเกินจุลินทรีย์ตัวเนี้ยไม่ทนแดดนะครับ อาจจะตายได้นะครับ แล้วมาดูกันนะครับ ว่าผลของการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใบทองหลางจะเป็นยังไงบ้าง ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ